กว่า 45 ไม่ต่ำกว่า 45 นับละไม่ต่ำกว่า
ใช่ค่ะ
45 อย่างน้อยๆนะ 45 CEO
ใช่
ของบริษัทชั้นนำในประเทศไทย
บอกชื่อทุกคนรู้จักหมด
เขานัดประชุมกันทางระบบอะไรครับ
ประชุมทางไกลค่ะ teleconference แบบนั้นนะคะ
Teleconference
ใช่ค่ะ ค่ะไม่เจอหน้ากันค่ะ
แล้วก็ประเด็นจริงๆนะประเด็นเดียว มาหารือกันมาปรารภกันมาร่วมกันประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจ
ใช่แล้วก็ช่วยภาครัฐรับมือโควิด
และร่วมกันหาแนวทางแก้ไข
ใช่แล้วก็ช่วยภาครัฐในการรับมือโควิดว่ามีช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนอย่างไร
นาทีนี้นะปัญหาเดียวของประเทศก็คือ วัคซีน
วัคซีนจะมาเมื่อไหร่แล้วฉีดทันไหม
โอเค
สั้นๆแค่นี้
และฉีดให้ใคร
ใช่ค่ะ
ถูกคนหรือเปล่าถูกกลุ่มหรือเปล่าถูกเวลาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปกันที่
คุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะ <laughs> คุณสนั่นอังอุบลกุลในฐานะประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณสนั่นฮะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์และก็คุณดนัยครับ
ครับผมเข้าใจว่าเมื่อวันที่ 19 ที่ประชุมกันทาง video conference เนี่ยนะฮะแทบจะเป็นหัวข้อเดียวกระมังก็คือ เราจะจัดทีมซ้อนทีมของรัฐเข้าไปอย่างไรจึงจะระดมฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็ได้มากที่สุดแล้วก็ฉีดได้ตรงกลุ่มที่สุดนะฮะ
ค่ะทั้งหาวัคซีนทั้งฉีดเลย
ผมเข้าใจว่าหัวข้อเนี่ยแทบจะเป็นหัวข้อเดียวแล้วก็ใช้เวลาเยอะที่สุดนะฮะบทสรุปออกมาอย่างไรครับคุณสนั่นฮะ
ค่ะ
คือสรุปออกมาก็คือ เราต้องการที่จะซื้อนะครับแล้วก็จัดหา จำนวนของวัคซีนเนี่ยให้เพิ่มเติม จากที่รัฐบาลสามารถที่จะ สั่งจองแล้วก็จัดหาได้อันนี้
ครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพราะทุกคนเชื่อว่า ขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะฟื้นไม่ฟื้นอยู่ที่
วัคซีน
วัคซีนได้ฉีดหรือยัง
ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ
ตัวเดียวเท่านั้นเอง
ครับเรื่องที่สองเนี่ยเรื่องที่สองเรายินดีนะครับที่จะจ่ายเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเอาออเดอร์จากบริษัทของพวกเราเองเนี่ย
ต้องฉีดด้วย ค่ะ
ครับ
นะครับ สั่งจองกับ ทางภาครัฐบาลหรือยังไงก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแล้วจะต้องเอามาให้เราได้มากที่สุด
ครับ
วันนี้เพียงแต่ประมาณชั่วโมงกว่าที่เราได้คุยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ออกมาเฉพาะ40บริษัทนี้ก็ร่วมล้านโดสที่ต้องการแล้ว
ครับ
โอ้โหความต้องการนะ
นะครับ หลังจากที่ออกประชุมแล้วก็มีรายการต่างๆที่ออกไปนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราคิดว่า ทางนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยที่มีบริษัทโรงงานต่างๆเนี่ยผมคิดว่าคงจะสามารถจะรวบรวมในการออเดอร์ได้ถึง10ล้านโดสครับที่ต้องการแล้วเราจ่ายเองนะครับ
จ่ายเอง10 ล้านโดสจ่าย
จ่ายเอง
ไม่ไปเบียดเบียนงบประมาณของ
เอง ไม่รบกวนภาษีโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถูกต้อง
ค่ะแบ่งเบาภาระ
จ่ายเองจ่ายเองจ่ายเอง
และ
ภาครัฐไปเลย
ใช่และฉะนั้น10ล้านที่รัฐบาลจะมาให้เราเนี่ยก็เอาไปให้ประชาชนเสีย
ครับ
นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องที่สองก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
คือถ้าจำนวนของวัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการระบบจัดการอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ฉีดให้ได้เร็วและก็หมดนะครับจำนวนเท่าไหร่แล้วก็สามารถจะฉีดหมดโดยที่แน่นอนเราจะร่วมมือกับทางรัฐบาลในส่วนที่ถ้ารัฐบาลคือขาดเกี่ยวกับเรื่องระบบอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยทุกคนไม่ได้มีการคุยถึงว่าต้องการขออะไรจากรัฐบาลเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่อยากจะ
ช่วย
แสดงถึงช่วยช่วยช่วยนะครับ
อยากช่วย
ให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยคือมีการฉีดวัคซีนเนี่ยให้เร็วแล้วก็ให้จำนวน
ครับ
มากที่สุดให้เข้าถึงประชาชนนะครับฉะนั้นเราทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเราก็เลยแบ่งงานกันทันทีนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ว่าสิ่งเรื่องใหญ่ๆที่จะทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้น
ครับ
นะก็คือเป็นทีมแรกเนี่ยก็บอกว่าถ้าจำนวนโอ้โหเข้ามามหาศาล10 กว่า 20 ล้านอะไรต่อเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะจะ
ครับ
เราจะทำยังไง
ฉีดยังไงทันเออ
ให้มันเร็ว ฉะนั้นก็คือเราก็มีตั้งทีม A ขึ้นมาเลยนะเป็น
ฮะ
ค่ะ
เกี่ยว distribution กับ logistics ก็คือทีมนี้จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องกระจายฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับโดยที่สถานที่ต้องพร้อมต้องมีนะครับบุคลากรในสถานที่นั้นเราเอาพนักงานของเราเข้านะครับ
ค่ะ
ครับ
อาสาสมัครได้ไปช่วยทางภาครัฐ
ครับ
ระบบ IT นี่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคือรัฐบาลในโดยเฉพาะจังหวัดต่างๆคงไม่ค่อยมีความพร้อม
ครับ อือหือ ครับ
ก็ใช้ เอาคอมพิวเตอร์ของบริษัทของพวกเรานี่แหละครับ
ครับ
ไปช่วย
ที่ใช้อยู่ปรินเตอร์เอาไปช่วยด้วยเครื่องอ่านไอ้บัตรประชาชนอย่างเนี้ย
อืม เออ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นคือก็จะช่วยทำคือลดภาระให้กับทางภาครัฐนะครับ
ครับ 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 ครับ
อันนี้เนี่ยคือ เรื่องเหล่านี้นี่แต่ละบริษัทก็โอ้โห ทุกวันนี้นะมีคนเสนอสถานที่มาโอ้โหเหลือเชื่อเลยครับแสดงว่าประชาชนนี่เดือดร้อนจริงๆแล้วต้องการที่จะช่วยให้รัฐเนี่ยนะทำงานได้เร็วนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
เรื่องทีมบีครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องทีมสื่อสารเราเข้าใจว่า
ครับ ครับ
ประชาชนนะครับยังส่วนมากเนี่ยไม่เข้าใจถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับว่ามันปลอดภัยแค่ไหนนะฮะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับว่าจะยอมฉีดหรือไม่อันนี้เนี่ยเราจะทำความเข้าใจได้ ทั่วถึงและแน่นอนคือข้อมูลถ้าถึงแล้วเนี่ยเขาก็กล้าฉีด
ครับ
นะฉะนั้น ที่เราก็สามารถที่จะ support ทางภาครัฐที่จะทำระบบหมอพร้อมด้วยเราก็ยังเกรงว่าก็ยังคุยกันว่าหมอพร้อมแล้ว
ครับ ครับ
พร้อมแค่ไหนอะไรพวกนี้นะครับ
<laughs> หมอพร้อมพร้อมแค่ไหน
เรา ก็บอกเรายินดีครับเรายินดีนะ
ค่ะ
ครับ
เราบอกนะครับเหมือนผมเนี่ยไม่ได้เป็นหมอผมไม่สามารถจะคุยแทนหมอได้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ค่ะ
เราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญฉะนั้น CEO ของ Google นะเข้ามา
ครับ
Line เข้ามา Facebook เข้ามา BGI อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครูอะไรต่างๆเข้ามาก็บอกเขายกมือเลยครับว่าเป็นเจ้าภาพในการที่จะ บริการให้กับทางประชาชนโดย
สื่อสาร อืม
ช่วยเหลือทางรัฐบาลอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
ค่ะ
มีบริษัทเยอะแยะเลยครับที่จะรวมมัน
ครับ ครับ
ทำงานในกลุ่มนี้อย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับครับ
ค่ะ
ที่3นี่ฮะสำคัญเรื่อง
ครับ
IT operation คือทีมเทคโนโลยีกับเรื่องระบบ เราไปดูนะว่าขั้นตอนที่ลงพื้นที่กับทางกทมทางกทมบอกสุดยอดนะเขาตั้งใจทำงานมากนะต้องเห็นใจด้วยนะ
อืม ครับ ครับ
พยาบาลหมอนะเจ้าหน้าที่และดมเต็มที่แต่ผมคิดว่าเรื่อง หลายเรื่องที่ยังขาดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเราคิดว่าขณะนี้เนี่ยที่เราไปเห็นคือกทม สามารถจะบริการให้ฉีด1คนเนี่ยใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง
หือ
ถ้ายั
หมายหนึ่งคน
ง ใช่ครับมันมี7 station ด้วยกันนะครับ
หนึ่งคนเหรอฮะหนึ่งคนเหรอฮะ
แต่ถ้า
ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะหนึ่งคน
ใช่ต่อ1 คนใช่ใช่ใช่ต้องคือรอนะคือแต่ละ process มันตั้งแต่โต๊ะแรกไปถึงโต๊ะสุดท้าย
7 station
นะครับ ซึ่งนะครับเราคิดว่า ถ้าใช้ระบบเทคโนโลยีเข้าไปช่วยเนี่ยลดเหลือ1ชั่วโมงแค่นั้นเองและจำนวนพนั้กงานก็ลดลงด้วยเพราะเราเห็น้
ฮะ โอ โอ
ว่าเราต้องใช้พยาบาลไปคีย์ข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งเราโอ้โหพวกพนักงานของเราที่คีย์ทุกวัน มันจะทำได้เร็วกว่าเยอะ
โอ้ห้า
อ๋อ
นะ
ห้าห้าห้า
คล่องกว่าเยอะคล่องกว่าเยอะเอกชน
เครื่อง
เออ
ค่ะ
ใช่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะก็เก่าๆก็ถาม หนูเอามาจากไหนบอกของหนูส่วนตัวฮะเพราะว่า
อุ้ย
มันไม่พอ
ไม่พอไงเอาคอม
ซึ่ง
ครับ
บริษัทของเรานี่คือ
ที่บ้านมา
ครับ
ระดมใส่เข้าไปเดี๋ยวเดียวจำนวนมหาศาลอย่างนี้เป็นต้นนะ
โอ้ตายแล้ว
ค่ะเพราะคอมเร็วมันช่วยได้เยอะอืม
ซึ่งเราต้อง ซึ่งทางกทมบอกโอ้โหดีมากเลยคือคณะทำงานของหอการค้ากับคณะทำงานของกทม
ครับ
เราทำงานอย่างใกล้ชิดมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
งานกันทุกวันนะครับแล้วเราก็จะ
โอเค
ค่ะ
ไปแก้จุด
ครับครับ
ที่ต้องการนะซึ่งอันนี้สำคัญนะว่า
อ่ะ โอเค
เกี่ยวกับเรื่องลงทะเบียนเรื่องขั้นตอนนะครับในการ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะฉีดให้รวดเร็ว
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดคือเรื่องระบบการติดตามตัวนะครับซึ่งจะทำให้อย่างภูเก็ตเอยกระบี่เอยอะไรพวกนี้เราก็สามารถจะ
โอเค ครับ
track ได้เป็น cloud data ขึ้นมานะ
ครับอืม
ว่าเนี่ย ไปแล้วกี่คนและอยู่ที่ไหนวันไหน
ครับ
อย่างเช่นฉีดเสร็จแล้วโดสแรกจะมารอใบนัดว่าโดสที่2ฉีดเมื่อไหร่
ครับ
หรือโดสที่2เสร็จ
ค่ะ
ครับ
แล้วเนี่ย จะต้องออกไปรับรองเป็นพาสปอร์ตวีซ่าอะไรอย่างนี้ซึ่ง IBM เขามีระบบพวกนี้ใช้ที่อเมริกาใช้อังกฤษเขาบอกเขายินดีเลยนะ
ครับ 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 โอเค
เอาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวางระบบ
ที่จะเอาวาง
โอเค
เลยจบเลยค่ะง่ายเลยอืม
ระบบ ให้ทางประเทศไทย อย่างนี้เป็นต้น
โอเค
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญและทีมดีที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างนะ
ครับ
นี่แหละอืม
เราต้องการทีนี้ เมื่อวานก็คุณกลินนะครับที่ประธานกรรมการอาวุโสของเราเนี่ยและก็ทางคุณหมอเฉลิมนะซึ่งเป็น
ค่ะ
ประธานของนายกสมาคมนะโรงพยาบาล เอกชนเนี่ยได้เข้าประชุมกับคณะกรรมการนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ของหมอปิยะพลที่นายกตั้งไว้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มีความคืบหน้าว่าเอาละถ้าอย่างนั้นประชา ของเอกชนเนี่ยไปเจรจาแหล่งที่จะขายนะครับไป
ค่ะ
ฮะ
ตกลงอะไรแล้วแต่แน่นอนคือเราเรียกว่าไอ้ที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินซึ่ง emergency use เนี่ย
ฮะ ฮะ
ทาง พวกผู้ขายจะต้องผ่านรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ
ครับครับครับ
รัฐบาลต่อรัฐบาลก็ไม่เป็นไรก็คือมีทางออกก็คือให้ทางองค์การเภสัชกรรมซึ่งบอกว่าก็ยินดีนะเมื่อวานมีการประชุมว่ายินดีที่จะเข้าเป็นคนที่ผ่านเขาได้นะ
โอเค
อ๋อประสาน
ครับ
โอเค
หาวัคซีนได้
แล้ว
ครับครับ
เราก็ให้ออเดอร์นะครับว่าจำนวนเท่าไหร่เสร็จแล้ว เราก็ยินดีครับที่จะจ่ายเงินนะครับให้กับทางเภสัช
ครับ โอเค
องค์การเภสัชกรรมนะครับ
องค์การ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งสิ่งเรา
สรุป ครับครับเรื่องนี้เป็นต้นนะฮะ
จะเกิดขึ้นครับ
ครับครับครับก็สรุปก็คือว่าในเรื่องของการซื้อวัคซีนนั้นเอกชนซื้อนั่นแหละแต่ซื้อในนามขององค์การเภสัชกรรมนี่แหละมัน
ถูกต้อง
จะได้คล่องตัวว่ากันอย่างนั้นเถอะ
รวดเร็วขึ้น
โอเคโอเค
ครับครับครับแล้วก็รัฐบาลจะได้เป็นส่วนที่จะต้องรับผิดชอบนะครับครับ
ได้ครับ ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เสนอต่อให้รัฐบาลนะคะเสนอแบบครบเลยทุกมิติจริงๆนะคะ
ครับครับ
ครับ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 ได้
ค่ะ
อ่า
เสนอแล้วแล้วท่านต้องขอบคุณที่ท่านนายกนี่
ครับ
คือให้กำลังใจนะกับคณะทำงานของเราและบอกความสำคัญว่า
ครับ ครับ
ความเห็นของ CEO ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ให้ความร่วมมือ
โอเค
ในการทำอย่างนี้เหมือนบูรณาการระหว่างรัฐกับเอกชนที่แท้จริงครับ
โอเค ครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณสนั่นครับขอบพระคุณครับ
อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับคุณอมรรัตน์คุณนายครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสนั่นนะคะอังอุบลกุลนะคะ